ต้องระวังหน่อยนะ ถ้าไม่งั้นตกน้ำไปเลย
เส้นหมี่ราดหน้า
ถ้ากินเส้นใหญ่ใช่ไหม
กินเส้นใหญ่ ก็สั่งเส้นใหญ่ กะเพรามันต้องกินเผ็ดๆนะแต่นี่แม่สั่งเนี่ย ข้าวแบบ ไหวไหมคะเนี่ย คุณไหวไหมคะ
เดี๋ยว
ไปดูปลาท่าน้ำ
ไปดูปลาท่าน้ำค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะไปท่าน้ำค่ะ เราจะเดินไปตรงนี้นะคะ จะเดินค่ะ เดินไปค่ะ เดินไป
อะไรร้านแพวัดแหลม
ไปเดินดีๆ เดินไปทีละคนลูก
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เอาเมื่อกี้อ่านป้ายอยู่ ร้านอาหารแพ เอ้ย เรือนแพ <laughs> วัดแหลมใต้ เข้ามาก็จะเป็นร้านเนี่ยขนาดย่อมเยาแต่อากาศเย็นดีนะ หน้าแพมีให้นั่งด้วย
ฮะ
นี่หน้าแพอยู่ข้างนี้
มี เส้นหมี่ราดหน้าหนึ่งแล้วก็ น้ำแข็งใสปังเย็นชมพู
ปังเย็น ค่ะ เป็นอาหารตามสั่ง ผัดซีอิ๊วกะเพราอะไรอย่างเงี้ยข้าวผัดหมูอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จะมีเป็นปังเย็น
นั่งได้ประมาณ50 15 20 25 30 35ประมาณ40คน
40
หมูเตะ
อาหารอร่อยไอ้ขึ้นชื่อมันแน่อยู่แล้วกะเพรากับราดหน้า <laughs> ได้บรรยากาศ feel ดีๆ น้ำกำลังขึ้นด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆแพว่า บรรยากาศจะดีแค่ไหน ไปเลย
ลมมันเย็นสบาย
เหรอ
แม่สั่งกะเพราหมูสับไปนะแล้วก็ เส้นหมี่ราดหน้า
ถ้ากินเส้นใหญ่ใช่ไหม
กินเส้นใหญ่ ก็สั่งเส้นใหญ่หรือจะกินเส้นหมี่
เอาเหรอ เอ้ยอ๋อโต๊ะโน้นไม่ใช่ยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงเรา
อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงเรา
การเดินทางเป็นไงถ้าจะหา
โอ้โห แท็กชื่อร้านไปเลยแล้วก็กดตามพิกัดมาเลย
ชื่อวัดเนี่ย
รู้แต่ว่าวัดแหลมใต้ เข้ามาในวัดมันก็จะเจอเลยแหละมันจะมีร้านเรือนแพอยู่ร้านเดียว ใช่ไหม
ใช่
รู้ไหม
ชิมก่อนแล้วค่อยบอก
ขอชิมกุ้งแล้วนะ
<laughs> Amazing อ่ะนี่แม่ว่าชิมกะเพรา
กะเพรานี่ต้องกินเผ็ดๆนะแต่นี่แม่สั่งไม่เผ็ด ข้าวแบบ
บ้านๆอ่ะ
อิ่มโอเค
อืม
ข้าวผัดกุ้งของเด็กค่ะไม่ใส่ผัก กินปังเย็นไปแล้วเรียกน้ำย่อย หิวข้าว ที่นี่คนมาเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าคนท้องถิ่นหรือว่าคนถิ่นไกล แต่ถิ่นไกลก็มานะอย่างเราไง <laughs> ถอดสังขารมากิน โอเค ขอตัวไปกินข้าวก่อน ป้อนข้าวลูกก่อนเดี๋ยว บ๊ายบายปติ๊บบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ปติ๊บบ๊ายบายก่อนลูก
บ๊ายบายค่ะอุ๊ยบ๊ายบาย